สาธารณสุขเขาแจ้งมาให้ไปฉีดวัคซีนได้แล้วอะนะถึงตาคุณแล้วอ่ะ แล้วฉีดยี่ห้ออะไร ยินดีด้วยนะได้ซีโนแวคฉีดสองโดสวันนี้โดสแรกก่อนนะแต่ในเมืองข้างๆทำไมเขาเลือกอะไรก็ได้ทำไมฉันเลือกไม่ได้ล่ะฮะเก่งกำไรหรอกหรือ เขาโกหกคุณแล้วล่ะโลกนี้มันกระจอก อ๋อเหรอไอ้หนูสองแล้วโลกมึงคุมไม่ไหวนี่เรียกว่ากระจอกเหรอไม่ทำงานหรือไปหลับนายใช้คำว่าช้าเหรอช้าอะไรกันแล้วมันเพราะพวกมึงมันไม่ระวังต่างหากไม่ใช่เหรอ พวกเพื่อนๆหนูไม่ใช่เหรอที่ไปปาร์ตี้ปาร์ตี้อะไรเข้าประชุมแผนพัฒนาอะ ไป บอกลูกพี่มึงนุ่นเกิดเรื่องแบบนี้มึงต้องคิดแผนฟื้นฟูพัฒนาประเทศไม่ใช่ฟื้นฟูพวกมึงอย่างเดียวเพราะตอนนี้ชาวบ้านจะแดกหญ้าแทนข้าวแล้วอย่าคิดแต่อำนาจเดี๋ยวประชาราษฎร์จะคว่ำมึงเอาได้ก็เดี๋ยวเราแจกเพื่อนเที่ยวเฟสซะ ผมคิดว่าตอนนี้ชาวบ้านไม่ได้อยากจะเที่ยวอะนะ อ่ะมึงไปตบเขาแบบนี้เขาตามคนมาจบมึงแน่เข้าใจได้ แต่เดี๋ยววันไหนมันเกิดกับครอบครัวนายแล้วไหนจะรู้สึก